บาปกับบุญอยู่ในทุกลมหายใจ เอ๊ะ ทำไมพี่แจ็คพูดอย่างนั้นล่ะ จะเป็นไปได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปทำบุญกันแล้วสิ บาปกับบุญอยู่ทุกลมหายใจ หมายถึง ถ้าสมมุติว่าเรากำลังรู้สึกดี นั่นแหละมันเป็นบุญเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเรารู้สึกไม่ดี เรากำลังถอนหายใจ <sighs> โอ้ย ฝุ่นก็เยอะ อากาศก็ร้อน แมงหมี่แมงวันยังมาตอมอีก จังหวัดเนี้ยนะ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ท่านใดไม่เชื่อ ผมก็ไม่เป็นไร แต่ผมขอให้ทุกคนสังเกตดูนะครับ ว่าถ้าจังหวะที่เราถอนหายใจแบบเนี้ย แล้วเราจะไปทำอะไรในชีวิตเรา ลองไปลงมือทำดูสิ ไปเจอผู้คนก็ขวางหูขวางตา ไปเจอรถติดก็บอกว่ามีวิธีแก้ไขอารมณ์ฉันไหมนะ ทำไมฉันรู้สึกหงุดหงิดงุนง่านอย่างนี้ นั่นแหละครับ เวลาที่เรารู้สึกไม่ดีในลมหายใจเหล่านั้น มันก็เหมือนกับเราได้ทำบาปเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเวลารู้สึกดีล่ะ มันก็เหมือนเราได้ทำบุญให้กับเราเรียบร้อยแล้ว บุญหรือบาปอยู่ในทุกลมหายใจที่ความรู้สึกของเราพาไป ถ้าใครสามารถนำไปทำได้ เนี่ยแหละครับ บุญอยู่ใกล้แค่นี้เอง ไม่ต้องไปทำที่ไหน ไม่ต้องไปหาที่ไหนให้ไกลครับ อยู่ที่ไหนเพื่อนจะรู้ได้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองครับผม เช่นเดียวกันที่ผมได้สร้างมันตลอดเวลา